ก็สวัสดีนะครับอ่า วันนี้วันที่สิบหกวันพุธที่สิบหกนะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้เราจะแพ็คสมุนไพรนะครับแล้วก็ออกไปส่งให้ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่มีอาการยังไงก็สามารถติดต่อนะครับ สอบถามนะครับปรึกษาแล้วก็สั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับเราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่า จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับเรานะครับยินดีนะครับ ที่นะครับ จะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนะครับเกี่ยวกับโรคเกาต์ภูมิแพ้วัณโรคไทรอยด์ไซนัสเลือดจางริดสีดวง นะครับคลายเส้นคลายกล้ามเนื้ออัมพฤกษ์อัมพาตเสริมสมรรถภาพทางเพศ หรือว่ามดลูกหย่อนแล้วก็มีปัญหาภายในนะครับทั้งหมดเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับผู้ชายก็จะมีไส้เลื่อนริดสีดวงนะครับ ลดน้ำตาลนะครับ บำรุงกำลังลดความดัน โรคกระษัยเบาหวานตกขาวไต แล้วก็ลดอาการวัยทองนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อหรือว่าโทรปรึกษาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับสวัสดีครับ